หมายเออชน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 เบรกลากล้อเลยเบรกลากล้อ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 ออกมาดูเพื่อนหน่อย โอ้โห ออกมาไม่ดูเพื่อนเลยลูกพี่ ไอ้นี่ก็แซงกูอีกมึงไม่แหกตาแล้วไงเขาจะชนกันแล้วนะ เออ ตาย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 ออกมาไม่ดูเพื่อนเลย อืม เอาเอาไงครับเอาไงครับ เอาไงครับเอาไงครับ เอาไงครับเมื่อกี้เกือบชนท้ายกันนะครับ ยกมือขอโทษกันจบครับเรื่องแบบนี้ถ้าไม่ชนก็จบ นั่นไงปาดขึ้นปาดขึ้นแล้วปาดขึ้นปาดขึ้นปาดขึ้น ปาดขึ้นปาดขึ้น ปาดขึ้นเอาเอาไงต่อเอาไงต่อลูกพี่ เออได้ปาดคืนสมใจแล้วก็ไปต่อ เฮ้ยเบรกให้ชนอีกเอาเอาเอาแล้วเอาชนตูดกันเอาเอาเอาข้างอย่าไปทำอย่างนั้นข้างหลังเขาจะชน เอา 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 ถ้าถ้าจะเบรกให้เพื่อนชนนะ ดูรถตามท้ายด้วยเดี๋ยวเขาไม่รู้เรื่องอืม